ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture แหล่งรวมรีวิวรถยนต์เชิงลึกข่าวสารยานยนต์ล้ำสมัยและข้อมูลสุดพิเศษเกี่ยวกับนวัตกรรมล่าสุดในอุตสาหกรรมยานยนต์ หากคุณรักรถยนต์เหมือนกับเรากดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ล่าสุดของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคันหนึ่งแห่งปี 2026 Geely EX5 SUV ไฟฟ้าสุดล้ำที่ถูกออกแบบมาเพื่อพลิกโฉมตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่น่าทึ่งนี่ไม่ใช่แค่ SUV ไฟฟ้าทั่วไปแต่มันคือก้าวใหม่ของอนาคตแห่งการเดินทาง มาร่วมค้นหาทุกรายละเอียดของสุดยอดยานยนต์คันนี้ไปพร้อมกัน 2026 Geely EX5 คืองานศิลปะที่ผสมผสานระหว่างการออกแบบและเทคโนโลยี ทุกเส้นสายและทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน กระจังหน้าแบบ Illuminated Grille ที่เชื่อมต่ออย่างลงตัวกับไฟหน้า LED ดีไซน์บางเฉียบทำให้รถคันนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นบนท้องถนน Geely ได้ออกแบบ EX5 ให้ผสมผสานระหว่างความสวยงามและหลักอากาศพลศาสตร์ หลังคาที่ลาดเอียงช่วยเพิ่มความสปอร์ต มือจับประตูแบบฝังตัวและหน้าต่างไร้กรอบเพิ่มความล้ำยุค ขณะที่ไฟท้าย LED แบบ Full Width Light Bar ช่วยให้รถดูโดดเด่นแม้ในยามค่ำคืน แต่ EX5 ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอก มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสมรรถนะและประสิทธิภาพสูงสุดทุกองค์ประกอบของตัวรถตั้งแต่ช่องอากาศไปจนถึงล้ออลลอยน้ำหนักเบา ถูกออกแบบมาเพื่อลดแรงต้านอากาศให้มากที่สุด เพิ่มระยะทางขับขี่และประสิทธิภาพของพลังงานไฟฟ้า เมื่อเปิดประตูรถคุณจะได้พบกับห้องโดยสารแห่งอนาคตที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีอัจฉริยะและความหรูหรา สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือหน้าจอโค้งขนาดใหญ่ที่รวมเอามาตรวัดดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ระบบ AI อัจฉริยะสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่ ปรับแต่งการตั้งค่าต่างๆ เช่นระบบนำทางการควบคุมอุณหภูมิและโหมดการขับขี่โดยอัตโนมัติภายในรถแทบไม่มีปุ่มกดแบบดั้งเดิม ทุกอย่างถูกควบคุมผ่านระบบสัมผัสคำสั่งเสียงหรือแม้กระทั่งท่าทางมือ การออกแบบภายในยังคงความเรียบง่ายแต่พรีเมียม เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมฟังก์ชันระบายอากาศระบบทำความร้อนและนวดไฟฟ้าหลังคากระจกพาโนรามาทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขวางและโปร่งสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับสายบันเทิง EX5 มาพร้อมระบบเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม ให้ประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอิ่มเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต และด้วยการเชื่อมต่อ 5G คุณสามารถสตรีมเพลงดูวิดีโอหรือใช้ระบบนำทางแบบ AR ได้แบบเรียลไทม์ ด้านสมรรถนะ EX5 ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ All Wheel Drive ที่ให้แรงบิดทันทีเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 4.5 วินาทีไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล EX5 จะให้ความรู้สึกขับขี่ที่น่าตื่นเต้นและเงียบสงบในเวลาเดียวกัน แล้วเรื่องระยะทางล่ะ X5 มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุสูงที่ให้ระยะทางขับขี่ไกลถึง 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และด้วยเทคโนโลยีชาร์จเร็วพิเศษคุณสามารถชาร์จแบตจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาไม่ถึง 30 นาทีทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลารอนาน แต่สมรรถนะจะไม่มีความหมายเลยหากขาดระบบความปลอดภัย Geely ได้ติดตั้งระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงที่ทำให้ EX5 เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ปลอดภัยที่สุดในตลาด ฟีเจอร์สำคัญได้แก่ระบบขับขี่อัตโนมัติบนทางหลวงที่ช่วยเปลี่ยนเลนและปรับความเร็วโดยอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัจฉริยะ ที่ปรับตามสภาพจราจรแบบเรียลไทม์ กล้อง 360 องศาที่ช่วยให้คุณมองเห็นทุกมุมรอบตัวรถ ระบบ AI ช่วยหลีกเลี่ยงการชนที่สามารถคาดการณ์อันตรายล่วงหน้าและตอบสนองได้เร็วกว่า สิ่งที่ทำให้ EX5 แตกต่างจาก SUV ไฟฟ้าทั่วไปคือความสามารถในการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA หมายความว่ารถของคุณจะพัฒนาและได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงระยะทางขับขี่ ฟังก์ชันขับขี่อัตโนมัติ หรือระบบความปลอดภัย นอกจากนี้ EX5 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Vehicle to Grid V2G ซึ่งทำให้รถคันนี้เป็นมากกว่ายานพาหนะทั่วไป คุณสามารถใช้ EX5 เพื่อจ่ายพลังงานให้บ้านของคุณชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าคันอื่น หรือแม้กระทั่งขายไฟฟ้ากลับคืนสู่โครงข่ายพลังงาน ได้อีกด้วย 2026 Geely EX5 ไม่ใช่แค่ SUV แต่มันคือนวัตกรรมแห่งอนาคตที่รวมเอาดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีสุดล้ำสมรรถนะเร้าใจและโซลูชันพลังงานอัจฉริยะเข้าไว้ในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเทคโนโลยี สายความเร็ว หรือคนที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าหรูหราและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม EX5 คันนี้จะทำให้คุณประทับใจเกินความคาดหมายคุณคิดว่า Geely EX5 คืออนาคตของ SUV ไฟฟ้าหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลย หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่ออัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ และข่าวสารยานยนต์ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชม DRIVE Culture แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า